สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ช่องชีวิตใหม่อยู่ที่ใจฟาร์มหลากสีมากเลยครับไม่รู้ว่าจะถ่ายมุมไหนดีนะครับ จะไปนั่งพักสักหน่อยครับ
สวยนะ บรรยากาศดี ผมว่าน่าจะเป็นแปลง สวยนะผมว่าบรรยากาศดี ผมว่าน่าจะเป็นแปลงใหญ่สุดแล้วมั้งพี่ในแม่ริมนะครับ
น่าจะใช่ครับ
เนาะผมว่าน่าจะใหญ่สุดแล้วเพราะว่าแปลงไอ้อะไรนะ แปลงที่ไปทางไอ้ขึ้นไปทางอำเภอแม่ริมอ่ะ อันนั้นก็ไม่ใหญ่นะผมดูแล้วอ่ะผมไปดูแล้ว ดอกไม้มันก็ ไม่เท่าไหร่ผมว่าแปลงเนี้ยสวยสวยมากเลย
สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ช่องชีวิตใหม่อยู่ที่ใจพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชม สวนดอกไม้ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
จะลงทุนนั่นเหรอ
ดอกไม้ สวนนี้เป็น สวนปิดนะครับ จะจองในเพจเท่านั้นนะครับที่จะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ละชื่อ ยาวเหลือเกินนะครับเดี๋ยวผม จดมาอยู่นะครับชื่อมัน สวน ไอเลิฟฟลาวเวอร์ฟาร์ม นะครับผม ดอกไม้หลากสีมากเลยนะครับไม่รู้ว่าจะถ่ายมุมไหนดีนะครับ แล้วเขา เรียกชื่อดอกอะไรมั่งผมก็ไม่มีความรู้เรื่องดอกไม้นะครับรู้แค่ว่ามันสวยแล้วก็ มาถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับน่าจะเป็นแปลงที่ใหญ่ที่สุดใน อำเภอแม่ริมแล้วนะครับแปลงนี้ เป็นแปลงดอกไม้ที่เขาปลูกไว้แล้วสำหรับ ส่งออกไปขายด้วยนะครับ แปลงนี้ มันเขาปลูกค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับค่อนข้างที่จะหลากสีเลยเนาะ มันมีสีเหลืองสีแดงตัวนี้จะเป็นสีออก ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเหมือน ชมพูเข้มหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ส่วนมุมนี้จะเป็นสีแดง ขณะที่ผมมานี่ ประมาณบ่ายโมงแล้วครับนักท่องเที่ยวก็ยังเยอะเลยเต็มเลยนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นสีม่วง ก็จะสลับกับสีแดงสวยเลยนะครับ นู้นนะครับยาวไปจนสุดที่ ให้นักท่องเที่ยวไปนั่งพักกันนะครับศาลานั้นเดี๋ยวผมจะไปถ่ายมุมนั้นให้ดูอีกมุมนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะตัดกับดอกสีม่วงนะครับ ผมยืนนี่คือตรงกลางเลยนะครับ ตรงกลางบริเวณดอกเลยนะครับ ผมว่าถ้าใครชอบดอกไม้นี่มาสวนนี้ไม่ผิดหวังเลยนะครับ จะอยู่ติดกับสวนป้านกเอี้ยงนะครับป้านกเอี้ยงจะอยู่ตรง คนละฝั่งเลยนะครับ ถัดไปก็จะเป็นสวนป้านกเอี้ยงครับ ผมพยายามจะเก็บภาพให้มัน หลากหลายมุมนะครับเนาะ คือไม่รู้ จะ ถ่ายมุมไหนดีมันเต็มไปด้วยดอกไม้หมดเลยนะครับเสียดายตรงที่ว่า แต่ละแปลงน่าจะมีชื่อบอกนะครับเราจะได้เรียกชื่อถูกว่า มันเป็นดอกไม้ชนิดไหนบ้างผมไม่มีความรู้เรื่องดอกไม้เลยนะครับ เอาแค่ภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ที่ผมถ่ายนี้ก็ ประมาณบ่ายโมงกว่าแล้วนะครับแดดร้อนนักท่องเที่ยวก็ยัง มากันเต็มเลยนะครับไม่มีใครกลัวร้อนเลยนะครับเพราะว่าเป็นดอกไม้ที่สวยนะอยู่ไปแล้วก็ ทำให้ลืมร้อนไปเลยนะครับเพลิดเพลินกับดอกไม้นะครับ ถ้าใครสนใจก็เชิญเลยนะครับ ค่าเข้าชมนี้70 บาทนะครับแล้วก็มีรถ นำมาส่งที่สวนอีก20 บาทก็เป็นทั้งหมด90 บาทนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งสีนะครับอันนี้จะเป็นสีประเภทแบบ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเขาเรียกสีอะไรนะครับมันจะคล้ายๆ จะแดงก็ไม่แดงนะครับจะชมพูก็ไม่ชมพูมันเหมือนแดง แดงอมชมพูครับ ดอกนี้ ส่วนอีกถัดไปนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับเดี๋ยวไปดูสีเหลืองกันครับ จุดนี้ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ มันจะเป็นเหลือง ยังไงอะเหลืองแบบ เหลืองอมส้มอะครับอันนี้จะเป็นเหลืองแบบอมส้มอะมันก็จะกลายเป็นตัดเป็นสวยไปเลยนะครับผม บริเวณนี้มีหลายสวนเลยนะครับเรียงกันเลยนะครับสวน หลากหลายสวนนะ 4-5 สวนนะครับเรียงกันเลยแต่สวนนี้น่าจะใหญ่สุดแล้วนะผมว่า ใหญ่สุดแล้วก็สวยสุดละ ไปจองผ่านเพจได้เลยนะครับ จะไปนั่งพักสักหน่อยครับ อากาศร้อนนะ จะมี น้ำดื่มกับข้าวอาหารพวกนี้บริการด้วยนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นแปลงอีกสีหนึ่งนะครับที่ตัดกัน ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นดอกไม้ต้นไม่สูงมากนะครับ แต่ก็ยังสวยอยู่ เล็กๆ คนก็นั่ง
ว่ามันโอเคไหมมันก็โอเคนะ
พักกันเต็มเลยนะ
กลัวเมมเต็มมาเลย ไม่ลบแล้วก็ถ่ายใหม่ กูก็จะไปครบเพลง เอาอีก ยัดไป พยายามไปตรงวิวนั้นมากๆแต่เลี่ยงคนไว้หน่อย เอาข้างหลัง เอาพยายามเอาตรงวิวอะ เนี่ยให้มันเห็นเนี่ยตรงเนี้ย เลี่ยงคนไว้ เห็นไหม
ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นต่ำๆหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นสีแดงเลยนะครับ เขาเรียกดอกอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าบรรยายไม่ ดีคลิปนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมไม่รู้เรื่องดอกไม้จริงๆนะครับ ก็ อาศัย ถ่ายภาพสวยๆออกมาก็แล้วกันนะครับ บรรยายก็ ให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยความงามของดอกไม้ก็แล้วกันนะครับ
เนี่ยน้ำเขามีให้กิน
ฝั่งนี้บริเวณที่นักท่องเที่ยวมานั่งพักกันนะครับ บริเวณนักท่องเที่ยวมานั่งพักกัน จะมีให้นั่งพักด้วยนะครับ นั่งพักเสร็จแล้วเราก็ นั่งชมความงามของสวนไป ได้ยินเสียงผึ้งไหมครับเสียงผึ้งเต็มเลยครับ สุดลูกหูลูกตาจริงๆครับ แสงอาจจะไม่ได้นะครับบางจุด ครับผมเพื่อนๆก็ฝาก หรือว่าลากันไปด้วยภาพบรรยากาศไอ้ ท่ามกลางดอกไม้สวยๆนะครับ ขากลับเราก็จะไปรอตรงที่รถสามล้อมาส่งนะครับเราก็จะมีตั๋วอีกหนึ่งใบ เอาให้เขาเสร็จแล้วก็จะมีรถสามล้อมารับตลอดทั้งวันนะครับเพื่อที่จะไปลงตรงที่เรา จอดรถมาตอนแรกครับ ครับผมฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผม ถ้าใครเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันไปในคลิปต่อไปครับผมคลิปหน้านะครับผม